ฟังเรื่องที่มันสลดหดหู่มาแล้วท่านผู้ชมนะฮะไปดูข่าวดีๆมาแล้วกันนะครับนะข่าวดีดีไม่ดีไม่รู้ท่านผู้ชมนะแต่ฟังแล้วก็รู้สึกดีโล่งใจขึ้นมาหน่อยนะฮะเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ WHO นะฮะองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาระบุข่าวดีพบหลักฐานมากขึ้นสำหรับโอมิครอนป่วยไม่รุนแรงนายอับดีมามูดเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงขององค์การอนามัยโลกเขาเปิดเผยว่าขณะนี้เนี่ยองค์การอนามัยโลกเนี่ยพบหลักฐานเพิ่มมากขึ้นซึ่งยืนยันว่าไอ้เจ้าเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนณขณะนี้เนี่ยที่มันระบาดไปทั่วโลกเนี่ยมีอาการไม่รุนแรงเมื่อเปรียบเทียบกับสายพันธุ์อื่นๆก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นแลมด้าแอปซิลอนหรือจะเป็นเดลต้าเบต้านะอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมเขาบอกนายอับดีเนี่ยกล่าวว่าผลจากการติดเชื้อโอมิครอนเนี่ยนะฮะจะอยู่บริเวณระบบทางเดินหายใจส่วนบนของมนุษย์เท่านั้นซึ่งแตกต่างจากสายพันธุ์ก่อนหน้านี้ที่เชื้อเนี่ยมักจะลงปอดแล้วก็ทำให้เกิดอาการปอดอักเสบจนอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นายอับดีย้ำว่าถือว่าเป็นข่าวดีแต่กระนั้นเนี่ยนายอับดีก็ชี้ว่าโควิดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยมีอัตราที่การแพร่ระบาดที่สูงมากๆและกำลังเป็นเชื้อหลักเป็นสายพันธุ์หลักที่ขึ้นในหลายประเทศทดแทนสายพันธุ์เดลต้าแต่มันจะเป็นความเสี่ยงสูงมากท่านผู้ชมนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนณขณะนี้ก็เป็นข่าวดีๆเอามาฝากกันสั้นๆง่ายๆกระชับท่านผู้ชมนะฮะก็ติดตามดูกันแล้วกันนะฮะว่าสถานการณ์ต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต่างประเทศก็ดีเรื่องของในประเทศก็ดีสำหรับสายพันธุ์โอมิครอน ฟังได้ครับทันท่วงทีต่อสถานการณ์แต่ไม่ใช่เอาไปตื่นตระหนกเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีสติในการรับฟังข่าวด้วย เราต้องอยู่กับมันให้ได้ครับสวัสดีครับ